ท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับวันนี้ผมจะมาแจก mod ลำโพงนะครับ แล้วก็รีวิวด้วย ซึ่งเสียงมันก็จะเป็นอย่างนี้ ซึ่งเมื่อกี้เสียงมันเหมือนมันบั๊กอะไรก็ไม่รู้ครับ ไม่รู้เป็นที่โปรแกรมอัดผมหรือเปล่าครับ หรือว่าเป็นที่ตัวเกมครับ ก็เดี๋ยวผมจะไปรีวิวกันเลยครับว่ามันเป็นยังไง ซึ่งตอนแรกมันจะไม่มีเสียงครับ คือกดไปก็ไม่มีเสียง ไม่ใส่เสียงเองครับ ที่ตั้งค่า mod เราก็จะไปดูวิธีใส่เสียงกันเลยนะครับ โอเคครับ อันดับแรกก็ให้กดไปที่อันสุดท้ายนะครับ กดไป ซึ่งเราก็กดตรงนี้เลยครับ ตรงนี้ แล้วเราก็กดโหลดนะครับ แล้วก็ใส่เสียงของเราเข้าไป ผมก็ใส่เสียงไปแล้วนะครับ ก็เป็นเสียงนี้ครับ ซึ่งอัดแล้วทำไมมันก้องๆ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็เราสามารถปรับความดังของเสียงได้ครับ ปรับระดับเสียง ซึ่งผมปรับประมาณนี้แหละ แล้วก็กดตรงนี้ไปเลยครับ จากนั้นเราก็กดเซฟครับ โอเคครับ เราก็มาฟังเสียงกันเลยครับ นี่มันก็จะเป็นเสียงอย่างนี้นะครับ จริงๆ คือไม่ใช่เสียงอย่างนี้ครับ มันเหมือนจะเป็นบั๊กอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับของเกม ไม่ก็แอปโปรแกรมอัดเสียงของผมนะครับ ซึ่งก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เลยครับ อ้อ ผมลืมบอก ลิงก์ mod ผมจะทิ้งไว้ในคำอธิบายคลิปนะครับ หรือถ้ามันทิ้งลิงก์ไม่ได้ ผมก็จะไปทิ้งในคอมเมนต์แทนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอไปก่อนนะครับ